สวัสดีครับร้านสารคามลับคมครับ วันนี้ จะมา สาธิต การลับคมปัตตาเลี่ยน นะครับคือลับคมปัตตาเลี่ยนเนี่ยถ้าลูกค้ามาปั๊บ เราต้องทดลองดูก่อนว่าปัตตาเลี่ยนเขาเนี่ยใช้ได้ไหม นะครับดูว่าใช้ได้ไหม แล้วอันที่สองก็คืออย่าลืมทดลองว่ามันคมก่อนหน้านี้มันคมแค่ไหน ก่อนที่เราจะลับ เราต้องดูว่ามันมีความคมแค่ไหน โอเคทราบแล้ว ถอดฟัน ออกไปลับกัน ฟันปัตตาเลี่ยน ก่อนจะลับ สำหรับช่างมือใหม่ เราต้อง มาร์กก่อน ทำสัญลักษณ์ก่อน ว่า ทำสัญลักษณ์ไว้ ว่ามันเรียบไหมมันกินเอียง หรือ มันหน้าตรงเท่ากันไหม นะครับ ดูว่ามันเอียงแล้วมันเท่ากันหรือไม่ นะฮะ เนี่ยเราทำสัญลักษณ์ไว้ นะครับโดยการเอาสีเมจิกมาฉีดฉีดไว้ เสร็จแล้ว เราก็จะ ไปทำการ ลับคม เห็นไหมเห็นเครื่องลับคมหรือยัง เนี่ยเครื่องลับคมเหรอ เครื่องลับคมเนี่ย เราจะใช้ กากเพชรอยู่ สองอัน มี ละละเอียด ละเอียดมาก กับละเอียดน้อย นะรอบแรก รอบแรกเราจะเอาไอ้ละเอียดน้อยเนี่ยลงก่อน นะครับลงก่อน ลงที่แผ่น ขัดฟันปัตเตอร์เลียน เราก็ใช้แม่เหล็ก ดูด ฟันปัตเตอร์เลียนไว้ แล้วก็เปิดเครื่อง ข้อควรคำนึง อย่าให้ฟันด้านหน้าเนี่ยมันลงก่อนเดี๋ยวมันจะเกิดความโค้ง เวลาตัดปั๊บมันจะดึงเส้นผม เวลากดใช้น้ำหนักมือให้เหมาะสม นะครับอย่ากดแรงเกินไป แล้วก็ค่อยๆเบามือลงแล้วเวลาดึงขึ้น ก็ดึงให้เสมอเห็นไหมฮะ เส้นที่เราฉีดไว้ เมจิกสีที่เราฉีดไว้ปั๊บหายหมดแสดงว่าหน้าเรียบ นะครับ อันที่สองฟันบน โอเคเรียบ เสร็จแล้ว เราต้องมาขัด ละเอียดอีกทีหนึ่ง กากเพชรละเอียดทีหนึ่งนะครับกากเพชรละเอียดทีหนึ่ง พยายามเกลี่ยให้มันทั่วๆ แผ่น ลับคม นะครับเกลี่ยให้มันทั่วๆให้มันเสมอ นะฮะให้มันเสมอ เวลาเราลับเนี่ย ให้ลับฟันปัตตาเลี่ยนตัวใหญ่ก่อน รอบนี้ให้กดเบาๆนะครับรอบนี้ให้กดเบาๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยเสร็จแล้วเราไปทำความสะอาดกัน นี่นะครับแล้วก็ทำความสะอาด ปัดเอา กากเพชรออกก่อน นะเอากากเพชรออกก่อน ฝึกบ่อยๆฝึกน้ำหนักมือ นะครับ ฝึกน้ำหนักมือฝึกการกด นะฝึก บ่อยๆแล้วเราจะรู้ทักษะ ซึ่งมันก็ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก อย่างผมเนี่ยผมก็ใช้กากเพชรสองเบอร์นะใช้เบอร์ละเอียด กับเบอร์ ไม่ละเอียดมากเบอร์หยาบๆหน่อย ถ้าเป็น ฟันปัตเตอร์เลียน ที่เป็นยี่ห้อดีๆหน่อยเนี่ย มันจะแข็ง ถ้าแข็งมากเนี่ย มันก็ต้อง ใช้กากเพชร เรียงเบอร์นะครับเรียงเบอร์ ก็เหมือนเทคนิคการลับคมทั่วไป เหมือนลับคมมีด เราเจียให้มันบางก่อน เจียให้มันบางเสร็จเรียบร้อยปั๊บด้วยวิธีไหนก็ช่าง เสร็จแล้วค่อยมาเอาคม สุดท้ายก็ไปจบที่ ฝนเย็นคือฝนน้ำฝนหินละเอียด นะครับคล้ายๆกัน ทีนี้เราก็มาประกอบคืน ก่อนที่จะประกอบเราก็ทำความสะอาด ข้างในให้เขาก่อน เนี่ยพวกนี้เขาจะมี มีฟองน้ำ มีฟองน้ำกันไว้ กันเศษผมเข้าไปในเครื่อง นะครับมีฟองน้ำกันเศษผมเข้าในเครื่อง แล้วก็ประกอบคืน ครับประกอบคืนแล้วก็มาตั้งฟัน ตั้งฟันโยกฟันขึ้นให้สุด เสร็จแล้วก็ตั้งฟันให้พอเหมาะ อย่าให้ฟันข้างบน มันเลยฟันข้างล่าง นะครับถ้างั้นมันจะกินหนังลูกค้า เสร็จแล้วเราก็ล็อก หยอดน้ำมัน เสียบปลั๊ก แล้วก็ทดสอบความคม ว่าก่อนและหลังลับคมมันจะคมต่างกันแค่ไหน แค่นี้ ต่างกันมากเลยครับต่างกันมากเลย แค่นี้เรียบร้อย ใครอยากได้วิชาลับคมปัตเตอร์เลียน นะครับ ลับคมกรรไกรลับคมมีด ติดต่อมา สอนให้หมดเปลือก ไม่เสียดาย แบ่งปันกันไปทำมาหากิน สวัสดีครับ